Wrap up in Osaka 5 วัน 4 คืนกับ 14 สถานที่
ได้ทั้งมูทั้งช็อปทั้งเที่ยวพร้อมเก็บแลนด์มาร์ค
แอนฉ่ำทุกวัน แต่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เป็นทริปที่เดินวันละ 29,000บวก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  จะบอกว่า Universal สนุกมากเดี๋ยวมารีวิวเครื่องเล่น นี่อยู่ตั้งแต่เช้ายัน2ทุ่มครึ่งอะมาค่ะ เริ่ม เราบินด้วยสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์นะคะ ซึ่งของเราเป็นแบบต่อเครื่อง และก็มีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าสายการบิน delay 2 ชั่วโมง จากต้องบิน 2 ทุ่มเป็น 4 ทุ่ม จากเวลาต่อเครื่อง 3 ชั่วโมง มันก็จะเหลือแค่ 1 ชั่วโมง ตอนนั้นตุ้มๆต่อมๆมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า สรุปว่าทันนะคะ แต่เหนื่อยมากเพราะว่าต้องวิ่งและสนามบินฮ่องกงแม่งใหญ่มาก เป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้ขึ้นเครื่องบินแจกของว่างเป็นขนมอันนี้เนาะ
แล้วเขา
แล้วโคตรอร่อยทุกคนอันเนี้ยแบบ save ไปเลยอร่อยมาก ถึงคันไซประมาณ7โมงกว่าๆนะคะ รวมแบบเข้าแถวตมอะไรเรียบร้อยแล้วก็ได้ออกมาประมาณ8โมงกว่าๆนะคะตมก็ง่ายมากเพราะว่าไม่ถุงไม่ถามสุขภาพสักคำเราก็เลือกเป็นรถไฟเข้าเมืองกันนะคะ ประมาณ 40 นาทีนิดๆ
ลงนัมบะเพราะว่าโรงแรมอยู่แถวนั้น แล้วก็เราก็จะไปเที่ยวกันต่อเลย
เพราะว่าต้องไปเที่ยวก่อนนะคะ เราก็เลยต้องหาล็อกเกอร์ใส่กระเป๋า เสร็จแล้วก็ตัดสินใจว่าจะหาอะไรกินกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินกันต่ออีกเยอะแยะมากมาย ก็เลือกเป็นร้านอาหารง่ายๆ สั่งง่ายๆ จิ้มๆ เสิร์ฟกิน มาแค่ 3 ชิ้น แต่คือชิ้นใหญ่เบิ่มข้าวอีกจุกๆ กินเสร็จก็ไปกันต่อ
น้องเมือง
เขาถ่ายตรงไหนมุมไหนมันก็สวยอะ
กดรูปวิวไปละร้านรูป
Tourist check ศาลเจ้านัมบะยาสกะนะคะ ที่นี่เด่นเรื่องธุรกิจการเรียนแล้วก็ความรัก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะค่ะเป็นวันธรรมดา ก็จะไปกันต่อที่จำชื่อไม่ได้อะแต่เราเป็นสายอนิเมะแล้วมันเป็น feel แบบ game station
อนิเมะที่นิปปงบาชินะคะ
เป็นย่านที่กาชาปองและร้าน maid เยอะมากมากๆ แล้วเราก็ไปกันต่อที่ชินไซบาชิ แล้วก็โดนโทบุรินะคะ Tourist check อีกหนึ่งป้ายกุริโกะแมนสุดฮิตมาเก็บตอนกลางวันแล้วเดี๋ยวเรามาเก็บตอนกลางคืนอีก คนหลายล้านคนรวมกันอยู่ที่นี่ค่ะ เราใช้เวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็หาอะไรกินจุบจิบไปเรื่อย แล้วก็ได้เวลาไปเช็คอินที่โรงแรมแล้ว เป็นการเช็คอินเช็คเอาท์ด้วยตัวเอง ห้องเล็กกระทัดรัดมาก แต่อันเนี้ยคือมี 2 เตียงเนาะ แล้วก็ของก็เยอะอยู่ ห้องน้ำก็คือแยกโซนส้วมกับโซนอาบน้ำ แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วย ใกล้แหล่งช้อปปิ้ง ใกล้ทุกอย่าง กลับมาเปลี่ยนชุดแล้วเราก็ไปกันต่อ กลางคืนอากาศเขาก็เย็นๆ แต่ลมแรงมาก เนี่ยแถวโรงแรมมันเป็นแหล่งอาหารบาร์โฮสอะไรอย่างเงี้ยชาม ตอนนี้เรากำลังจะไปอาเบโนฮารุกะ 300 นะคะ เป็นตึกที่เอาไว้ดูวิวโอซาก้าตอนกลางคืนเนาะ ตึกนี้สูง 300 ตามชื่อเขาเลยนะ แล้วก็ลิฟต์เขาอะมันจะเป็นแบบใส แล้วมันก็จะมีตัวเลขระหว่างที่เราขึ้นอะให้ดูด้วยว่าตอนนี้เราขึ้นมาเท่าไหร่แล้วกี่เมตรแล้วอะไรอย่างงี้ มาถึงก็จะเป็นวิวแบบทั้งตึกคือ 360 องศาจะไปยืนมุมไหนก็ได้เนาะ อันนี้เป็นวิวผ่านกระจก แล้วก็มันจะมีชั้นดาดฟ้าอีก ซึ่งเราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจขึ้นบันไดอะมันเหนื่อยอะแล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ให้ชมวิวแบบกินไปด้วย
ดูวิวไปด้วย คู่เดทเยอะสุดๆ ส่วนเรากินไอติมค่ะ อากาศเย็นแค่ไหน ฉันจะกินไอติมค่ะ
แล้วก็มีชั้นที่เป็นสวนของเขาเนาะ คือมันสวยมากอะระยิบระยับสุดๆ
จบวันกับโรงแรมแล้วดูสภาพ
ญี่ปุ่นวันแรกครับ วันแรก
สุดยอดมากครับ
มาต่อ Day 2 ค่ะ เริ่มต้นวันที่ 2 ประมาณ8โมงครึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไป
ศาลเจ้าทามัตสึคุริอินาริ
ก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีทามัตสึคุริได้เลย แล้วเราก็เปิด map เดินกันต่อไปจนถึงศาลเจ้าเลย
เดินไปถ่ายรูปไปเดินไม่ยากแต่ว่าบ้านเขาเป็นเนิน
เดินมาเรื่อยๆ ถ้าเห็นอันนี้ก็คือ ถึงแล้วจ้าทางขึ้นศาลเจ้า อันนี้ก็จะเป็นมุมที่เราเดินขึ้นมานะ แล้วก็เราก็จะเจอกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้ชำระล้างร่างกายก่อนที่เราจะไปไหว้ที่ศาลเจ้ากัน เขาบอกว่าศาลเจ้าที่เนี่ยเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในโอซาก้า แล้วก็เด่นเรื่องความรักด้วย
มาเขียนขอพรกับแฟนก็ได้นะเข้ามาอีกนิดในศาลเจ้าก็จะมีส่วนของศาลเจ้าอินาริตรงนี้นะคะ
เดิน ที่นี่มี
เครื่องรางในด้านต่างๆให้บูชาด้วยนะคะ นอกเหนือจากด้านความรัก
ออกจากศาลเจ้าก็แวะถ่ายรูปสักหนึ่งก่อนเดินต่อไปแลนด์มาร์คใกล้ๆกัน
เป็นที่ที่ไม่คิดเลยว่ามันจะต้องเดินไกลขนาดนี้กว่าจะถึงตัว main หลัก แต่ดีที่ระหว่างเดินอากาศดีแล้วก็วิวดีมาก ก็เลยแวะถ่ายรูป feel autumn ไปหนึ่ง ยังไม่ถึงเพิ่งเห็นกำแพง
ก็แวะกินร้านเนื้อข้างหน้าสักหน่อย หมูสามชั้นอร่อยแต่เนื้อเหนียวเวอร์ แล้วก็เดินเข้าข้างในกันต่อ จะถึงเมื่อไหร่เนี่ยใกล้ยัง ถึงได้ยัง โอเค ถ้าเห็น food truck ก็คือใกล้ความจริงแล้วทุกคน
Tourist check
ปราสาทโอซาก้าค่ะ
ถ่ายรูปข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าแถวยาวไม่ไหวเลยจริงๆ เห็นน้ำรอบๆอันนี้ไหมคะ คือมันรอบตัวปราสาทโอซาก้านะคนมันล่องได้ด้วยนะ
แต่เราไม่ค่ะ เราเข้าไปแล้วก็นั่งรถรางออกมาเพื่อจะไปต่อนะ เพราะว่าเราเดินออกมาไม่ไหวจริงๆ คือมันไกลมากแล้วมันก็เหนื่อยมากแล้วด้วย
ออกมากลับไปขึ้นรถไฟเหมือนเดิม
นั่งจากสถานีโอซาก้าโคโจเอ็นไปลงชิเทนโนจิ
แล้วเราก็ลงเดินกันอีกนิดหน่อย
นิดหน่อยประมาณไม่ถึงกิโลประมาณแบบ 850 เมตร ชิเทนโนจิเป็นวัดพุทธที่เก่าแก่ของเมืองโอซาก้าเลยนะคะ เขาบอกว่ามีอายุประมาณ 1,400 กว่าปีเลยนะ ทุกคนจะบอกว่าจริงๆ แล้วอะที่โอซาก้ากับที่นี่อะสามารถใช้บัตร Amazing Pass โอซาก้าได้นะคะ ซึ่งมันคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีหลัง แล้วเราก็จะเดินไปสถานที่ถัดไปกันต่อนะคะ แวะเช็คอินตรงนี้สักหน่อยน่ารักมาก แล้วก็ขอแวะกินข้าวเพราะว่าบ่ไหวแล้วจ้าหิวมาก เป็นร้านอาหารใกล้ๆ
หอคอยซึเทนคาคุซึ่งคนมันเยอะมากทุกคน
ก็เลือกกินเป็นเซตกันนะคะ เพราะว่ามันคุ้มแล้วก็ดูน่ากินเวอร์
แล้วเราก็มาเช็คอินกันที่หอคอยซึเทนคาคุนะคะ ซึ่งก็ใช้ Amazing Pass ได้เหมือนเดิม ได้ทั้งเข้าชมหอคอยแล้วก็ได้ทั้งเล่นสไลเดอร์เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่น เป็นทั้งหอคอยชมเมืองพิพิธภัณฑ์ข้างในนะคะ
มี
ที่นี่ก็เป็นสถานที่เก่าแก่ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
นะคะ
มีพิพิธภัณฑ์โกริโกะด้วยแล้วก็มีเกมของโกริโกะให้เล่น
ด้วยนะคะ
มีของฝากขาย อันนี้ถ่ายลงมาจากหอคอยดูความตะมุตะมิของเมืองเขาดี พอออกมาก็มีย่านให้เดินเล่นด้วยนะคะ อยู่จนเย็นแล้วเราก็ขึ้นรถไฟกลับไปแถวที่พักนะคะ ตอนแรกกะว่าจะล่องเรือแต่ว่าไม่ไหวขอกลับไปนอนก่อนดีกว่า แล้วก็มันก็ยังไม่เปิดด้วยนะคะจำไม่ได้ว่าเปิดกี่โมงน่าจะประมาณ5หรือ6โมงนี่แหละ ตอนค่ำเราก็ออกมาช้อปปิ้งกับหาอะไรกลับไปกินที่ห้องนะคะ ก็เลือกลอสันทาโกยากิข้าวพอง
ช็อกโกแลตพุดดิ้งอันนี้ safe safe เลยโคตรอร่อย
แล้วก็ไปช็อปแผ่นแปะเท้ามาด้วย
ก็มันเดินฉ่ำอ่ะ
อันนี้แปะแล้วโคตรสะใจเหมือนโดนกดจุด
โอซาก้าวันที่ 3วันนี้เราจะอยู่กันที่เทมโพซันวิลเลจทั้งวันนะคะ
เริ่มเลย
ถ้าถามว่ามีอะไรก็คือเห็นสิ่งนั้นไหมชัดๆมันคืออันนี้ค่ะ ทุกคนคือถ่ายรูปจากถนนคือมันสวยมาก
อยู่บน อะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ค่ะ วิว เอาสนามวัดเลยกู
ก็นั่นแหละวิวมันคืออ่าวโอซาก้านะคะ ถามว่ามาได้ไหมก็มาได้มันก็สวยดี
ใครจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ก็ใช้ Amazing Pass ได้เลย
แล้วเราก็แวะคาเฟ่ก่อนไปอควาเรียมต่อนะคะ สั่งเมนูนี้มาซึ่งอ่านไม่ออกว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่าก็สั่งมาเพราะว่าน่ากิน
First impression กูไม่รู้อะว่ามันแปลว่า งาดำ แต่ก็อร่อยดี
จบนะคะ งาดำเราก็ไปคายุคังกันต่อนะคะ อยู่ข้างๆกันเลย จะซื้อตั๋วจากโคกหรือว่าจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะคะ ประมาณ 500-600 บาท ที่นี่ก็ถือว่าใหญ่ติดอันดับเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีทั้งหมด 8 ชั้น แล้วมันก็เยอะมากๆ สนามเยอะมากๆ และคนก็เยอะมากๆเช่นกันคาวาอี้ไหมสุดๆเลย น่ารักมาก แล้วสัตว์ที่นี่อยู่เป็นนะชีเสิร์ฟสุดๆ
อันนี้คือก็นี่มองหน้านี่ก่อนปะ นี่มองหน้านี่ปะ
ส่วนชีคนนี้เขาก็กำลังเล่นอยู่นะจำไม่ได้ว่ามันมีน้ำลงมาหรือว่ายังไงเนี่ยแหละ แต่ชีชอบมากเล่นไม่หยุดเลย คือมันเยอะมากคงเอาฟุตมาให้ดูได้ไม่หมดอะไฮไลท์ก็จะอยู่ที่แท้งน้ำใหญ่อันนี้นะคะ ซึ่งมันสูงมากเลยนะของจริงอะทุกคน ปลาก็เยอะอยู่ ถือว่าเป็นตัวใหญ่ แต่ว่านี่ว่ามันโตได้อีกเยอะอะนี่ว้าวไอ้ปูตัวนี้มาก คือมันตัวใหญ่มากของจริงคือมันใหญ่มาก แล้วตัวอื่นอะมันเหมือนมันเป็นหินอะทุกคนดูด้านหลังดิ คือมันยืนกันค้างเติ่งแบบนั้นอะแต่จะบอกว่าแมงกะพรุนเขาสู้อควาเรียมบางแสนบ้านเราไม่ได้นะคะ ของเราเลิศกว่า
นี่ก็ชีเสิร์ฟอีกหนึ่ง คือ entertain เด็กมาก ชีชอบเด็กมากนะตัวเนี้ย พอมีเด็กชีจะมาแบบเนี่ยอยู่ติดกระจก น่ารักมาก คือสัตว์มันเยอะมากทุกคนต้องมาดูเองนะ เพราะว่ามันแบบ
ให้ดูได้ไม่หมดจริงๆ เยอะมากจริงๆ
ปิดท้ายด้วยตัวนี้ละกัน กิจกรรมต่อไปเราก็จะไปล่องเรือในอ่าวโอซาก้าด้วยซานต้ามาเรียค่ะ
แน่นอนว่าใช้ Amazing Pass Osaka ได้เหมือนเดิม
ถามว่าเขาล่องไปไหนก็ล่องไปเรื่อยในอ่าวโอซาก้านะคะ แล้วเขาก็จะเปิดประวัติด้วย แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งแปลไม่ออกค่ะ ก็นั่งชมวิวชมอะไรไปเรื่อยๆ ก็พอได้รูปมาอยู่บ้าง แล้วก็อากาศมันก็เห็นแดดแบบนี้ก็ไม่ได้ร้อนนะคะ เพราะว่าอากาศเขาเย็นมาก แล้วบวกกับมีลมตลอดเวลา มันก็เป็นแบบอากาศเย็นจนมือแข็งได้เลยสำหรับอ่าวโอซาก้ามันก็เป็นแนวแบบอุตสาหกรรมมีโรงงานอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีวิวแบบสวยบางช่วง บางช่วงก็ดูแบบเออเฉยๆ แต่ก็สวยดี ทุกคนดูดิ
เสร็จแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปตลาดคุรุมงกัน กลัวมากว่าตลาดจะปิดก่อนนะคะ แล้วเราก็พุ่งตัวมาที่ร้านเนื้อที่เขา recommend กันมากเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ผิดหวังแล้วเราก็ทันด้วยก่อนร้านจะปิดแบบฉิวเฉียดสุดๆ ดีมากเนื้อนุ่มละลายในปาก ข้อดีของการมาตลาดคุรุมงตอนกำลังใกล้จะปิดคือของลดราคาแบบยิ่งกว่า 50%คือ 80%ทุกคนมันคุ้มมาก
ตัดมา part กลางคืนสำหรับวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่ดองกี้นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่กุริโกแมนตอนกลางคืน
mood โอซาก้าตอนกลางคืนก็ดีมากคึกคักสุดๆ แล้วก็ตอนที่เราไปก็อากาศดีด้วย
จบ Day 3 ต่อพรุ่งนี้ Day 4 Universal รออยู่ Day 4 ยกให้ Universal ไปเลยทั้งวัน ถ้ามาเช้าแบบเราก็จะได้มีเวลาเยอะๆ
ขนาดเราไป7โมงคนยังเยอะเลย
ซื้อตั๋วผ่าน Klook ในราคา 1,990 ตอนคืนก่อนจะมาควรโหลดแอปของ USJ ไว้
Register อะไรให้เรียบร้อย
พอถึงทางเข้า USJ เราก็เปิดให้เขาสแกน QR code อย่างเดียวเลย
เดินไม่ถูกก็ดู map ในแอป
ดูว่าเครื่องเล่นแต่ละอันต้องรอกี่นาที ก็สามารถกดดูในแอปได้
จองรอบเข้า
Nintendo World ก็สามารถกดดูในแอปได้เลยนะคะ ว่ามีรอบไหนเหลือบ้าง
สำหรับ Nintendo ก็คือ
ถ้าเข้ามาใน USJ ได้แล้ว และรอบของ Nintendo เปิดแล้วต้องรีบจองนะคะ เพราะว่ามันหมดไวมาก
นี่เป็นแถวคนเข้าตอนเช้านะคะ ซึ่งมันแบบ7โมงครึ่งอะทุกคนคือแถวแบบเนี้ยมีเป็น10 10ช่องอะ
เครื่องเล่นแรก รถไฟเหาะรีวิวดีออสพิม เสียวท้องสุดๆกรีดจนเสียงแบบ หายน้ำตาไหลด้วย
คือเครื่องเล่นนี้ค่ะ Hollywood Dream รอไม่นานเพราะว่าเป็นเครื่องแรกที่พอเข้าไปแล้วเราก็เล่นเลยนะคะ ก็คือความยาวมันยาวมากทุกคนคือมันแบบเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีฉันนึกว่าตัวเองจะตายไปแล้วอะเสร็จแล้วเราก็เราจะเดินไปที่ Harry Potter กันนะคะ
อยากบอกว่ามัน feel เหมือนในหนังเลยแบบทำดีทำถึง
เหมือนหลุดไปอยู่ในหนังจริง ๆ เหมือนอยู่ณสถานที่ตรงนั้นจริง ๆ เลยอะมันเป็น area ที่กว้างมากเลย
เราจะเข้าไปเล่นในปราสาทนี้กันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าข้างในอ่ะเขาทำ
เหมือนในหนังเลย
คิวก็ไหลๆรอไม่นานประมาณ 15-20 นาที
เพราะยังเช้าอยู่
แฮร์รี่พอตเตอร์ในปราสาทสนุกมาก สนุกเหี้ยสนุกแบบสนุกสุดๆ สนุกจริง เดี๋ยวจะไปซ้ำ
ของแฮร์รี่ยังมีอีกหนึ่งอันก็คือฮิปโปกริฟนะคะฮิปโปกริฟต่อแถวประมาณ 1 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ คนเยอะเหมือนกัน แต่เขาลั่นคิวไม่ค่อยดีอันนี้ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ Super Nintendo World กันนะคะ เพราะว่าเราจองคิวไว้ประมาณ 10 โมงถึงแล้วก็สแกน QR code เข้ามาข้างในได้เลย เข้ามาแล้วก็จะเจอแบบนี้เลย เหมือนหลุดไปอยู่ในการ์ตูน น่ารักมาก
เป็นโซนที่เด็กและผู้ใหญ่เยอะพอกันเลยครับ โซนนี้คนเยอะมากๆมากๆ
เพราะฉะนั้นหามุมกันเอาเองนะคะ
มากๆ
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ กับ
ต่อ2 ชั่วโมง ใช่ค่ะ เราใช้เวลาต่อแถวมาริโอคาร์ทแบบไม่ใส่เอ็กเพถ้าได้ใส่หมวกนี้แสดงว่ากำลังจะได้เล่นนะคะ
แล้วก็
เก็บแต้มได้ด้วยสนุกมาก
ออกมาอีกทีก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ ซึ่งสภาพล่อแร่กันมากต้องหาอะไรกินแล้ว
จัดไปคนละหนึ่ง
เสร็จแล้วเราก็ไปดูโคนัน live show กันนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบนี้ เป็น live show ผสม 4D สนุกมาก เสร็จแล้วเราก็ไปต่อแถวยายบะกันนะคะบอกว่ายายบะก็คนเยอะมากๆอีกเหมือนกัน
คะ
สวัสดีครับ3 ชั่วโมงที่ผ่านมา คุณเป็นยังไงกันบ้าง
ง่วง
3 ชั่วโมงที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับ
ยงครับ
อ้อมมากอ้อมสุดๆตั้งแต่ฟ้าสว่างจนฟ้ามืดแล้วครับ ผมยังไม่ได้เล่นเลยครับผม
ถามว่าคุ้มค่าไหม3 ชั่วโมงมันคุ้มมากเลยนะทุกคน คือมันเล่นแบบดีมากจนอยากเล่นซ้ำอีก แล้วใครเป็นแฟนยายบะคือออกมาร้องไห้ได้เลยอะ
เสร็จจากยายบะเราก็กลับมาที่โซนแฮร์รี่อีกรอบหนึ่งนะคะ
มาถ่าย mood ตอนกลางคืนคือมันดีมากเลยทุกคน
แล้วก็กลับมาเล่นเครื่องเล่นในปราสาทอีกรอบหนึ่งด้วย
ช่วงค่ำที่โซนแฮร์รี่นะคะ จะมีแบบโชว์ไฟที่ปราสาทฮอกวอตส์โคตรดี มันดีทั้ง mood ตอนกลางวัน mood ตอนกลางคืนคือเลิศไปหมด
ขนาดวันนี้มาทั้งวันยังเก็บไม่ครบเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาใหม่มีอีกหลายเครื่องเล่นหลายโซนที่เรายังไม่ได้เล่นนะคะ
ยัง
ใครลังเลอยู่ว่ามาดีไหม เราแนะนำว่าไม่ต้องลังเลแหละ รีบมาเลย สนุกมาก